และบางครั้งเนี่ยบางบ้านเนี่ยลดขยะเก็บขยะอาทิตย์ละหน ฉะนั้นขยะเศษอาหารเนี่ยมันจะไปเน่าอยู่ที่ถังขยะหน้าบ้านเรา
ครับ
ทำให้ส่งกลิ่นเหม็น เครื่องนี้นะฮะหน้าที่ของเขาคือย่อยขยะเศษอาหารให้เป็นปุ๋ยโดยใช้จุลินทรีย์ธรรมชาติ
เราควรใส่อาหารเศษขยะประเภทไหน ปัญหาเรื่องของมด หนู แมลงสาบ จิ้งจกจะมากวนใจเราไหมฮะสวัสดีครับ ผมยศณัฐรุตถาพรทองสุทธินะครับ นี่คือรายการ สิบ คำถามถามบ่อยกับ SCG Home ออนไลน์ ถามครบตอบตรงชัดทุกประเด็นกับสิ่งที่หลายคนสงสัย ต้องถามคุณพ่อบ้านแม่บ้านแบบนี้ครับ ว่าเคยเจอปัญหาเหล่านี้กันบ้างไหมกับปัญหาขยะเศษอาหาร ที่บางบ้านนะครับกว่าจะรวบรวมนำไปทิ้งได้กลิ่นเหม็นเริ่มส่งโชยออกมา บางบ้านหนักเข้าเจอครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหนูมดแมลงสาบจิ้งจกและใน อี พี นี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมครับไปพบกับ สิบ คำถามถามบ่อยกับเครื่องย่อยขยะเศษอาหาร hass กันครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่แจ็คนะครับผู้นำเข้าและจำหน่ายเครื่องย่อยขยะเศษอาหาร hass ครับสวัสดีครับพี่แจ็คครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่แจ็คครับเครื่องนี้คืออะไรยังไงบ้างครับ
เครื่องนี้เป็นเครื่องย่อยขยะเศษอาหารให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นผู้ช่วยประจำบ้าน สามารถช่วยในการกำจัดขยะเศษอาหารที่เน่าเหม็นได้ครับผม
คุณผู้ชมครับเราเข้าสู่ สิบ คำถามกันครับพี่แจ็คครับเจ้าเครื่องนี้แตกต่างกับวิธีการทิ้งขยะธรรมดาหรือว่าการฝังกลบยังไงบ้างครับ
เครื่องนี้จะเป็นตัวช่วยให้เราประหยัดเวลาและสะดวกสบายมากถ้าเราไปฝังกลบเนี่ยต้องใช้เวลาถึง สามสิบถึงสี่สิบห้า วันกว่าจะย่อยเสร็จ และการไปทิ้งในธรรมชาติเนี่ยมันจะเกิดก๊าซมีเทน ซึ่งมันจะมีผลต่อเรื่องเกี่ยวกับโลกร้อนเนี่ย
ครับ
แย่กว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถึง ยี่สิบห้า เท่าเลย และบางครั้งเนี่ยบางบ้านเนี่ยลดขยะเก็บขยะอาทิตย์ละหน ฉะนั้นขยะเศษอาหารเนี่ยมันจะไปเน่าอยู่ที่ถังขยะหน้าบ้านเรา
ครับ
ทำให้ส่งกลิ่นเหม็น อาจจะไปเหม็นรบกวนเพื่อนบ้านเข้าเข้าไปอีก
นะ ครับผมอ๋อนี่คือข้อแตกต่างนี่คือข้อดีของเครื่องนี้ด้วยทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของหลักการการทำงานของเครื่องนี้แหละครับว่าเขามีหลักการการทำงานยังไงบ้าง
เครื่องนี้นะฮะทำงานคล้ายๆกับเพาะคนฮะหน้าที่ของเขาคือย่อยขยะเศษอาหารให้เป็นปุ๋ยโดยใช้จุลินทรีย์ธรรมชาติ พอได้เครื่องมาครั้งแรกนะครับผมก็แนะนำว่าให้เปิดเอาของที่อยู่ในถังออกให้หมดก่อนนะครับผม
นี่ก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆให้มา
ใช่ครับผมมีคู่มืออะไรต่างๆนะออกให้หมดนะฮะอันนี้จะเป็นตัว starter kit นะครับผมเป็นจุลินทรีย์ตั้งต้นนะฮะเทลงถังให้หมดถุง
ครับ
เติมน้ำแปดร้อยซีซีปิดฝาเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนใช้งานครั้งแรก
พอหลังจากที่เราใส่อาหารทุกอย่างเรียบร้อย
ปิดฝา
ปิดฝา
แล้วเครื่องมันก็จะย่อยของมันไปเรื่อยๆเหมือนกระเพาะเรา
อ๋อ ก็คือปล่อยเขาทำงานไปเรื่อยๆเลยแล้วแบบนี้ขณะที่เขาทำงานเสียงมันดังไหมครับ
ใช่ครับ ทดลองฟังดูได้เลยครับ
หาก่อนหาผมหาจุดที่เสียงดังที่สุดก่อน ไม่มีเลย เงียบมาก
ครับผม
เนี่ยนี่คือเปิดเครื่องอยู่จริงๆใช่ไหม <laughs> เปิดอยู่นะ แต่ว่าไม่มีเสียงเลยคือเงียบมาก
ครับผม
แค่นี้ก็สบายเลย
ครับผม
เราจะรู้ได้ไงว่าปริมาณไหนควรจะตักปุ๋ยออกไปได้แล้ว
อันนี้เราไม่จำเป็นต้องตักปุ๋ยออกทุกวันนะฮะเพราะเศษอาหารที่เราใส่ไปหนึ่งกิโลเนี่ยพอมันย่อยเสร็จแล้วจะเหลือประมาณแค่หนึ่งขีดรอระดับปุ๋ยขึ้นถึงเส้นนี้ก่อน
ครับ ครับ
แล้วค่อยตักทีเดียวนะครับผมแต่เวลาตักก็ห้ามตักหมดต้องเหลือไว้ในระดับที่ไม่เกินแกนนอนของใบพัดเพื่อให้เป็นหัวเชื้อในการย่อยต่อไป
อืม พี่แจ๊คครับ แล้วเจ้าเครื่องนี้เหมาะกับครอบครัวลักษณะไหนจำนวนสมาชิกในครอบครัวกี่คนครับ
เครื่องนี้นะฮะเหมาะสำหรับใช้ในบ้านตั้งแต่บ้านมีสมาชิกประมาณสองคนยันถึง ห้าหก คน เจ็ดแปด คนก็ได้เขาสามารถย่อยขยะเศษอาหารได้สูงสุดวันละ สองจุดห้า กิโลกรัมต่อวันครับ
พี่แจ๊คครับ แล้วอย่างเครื่องนี้เองเราควรใส่อาหารเศษขยะประเภทไหนมีจำกัดไหมครับว่าอันนี้ใส่ได้อันนี้ใส่ไม่ได้ครับ
เครื่องนี้นะฮะสามารถย่อยขยะเศษอาหารได้เกือบทุกอย่างมีประมาณสามประเภทที่เขาอาจจะไม่ค่อยถนัดนักหนึ่งคืออยากให้แยกน้ำออกก่อนแล้วก็ใส่ลงไปสองอะไรที่แข็งแข็งเช่นกระดูกเปลือกหอยกระดองปูซังข้าวโพดเม็ดมะม่วงเม็ดทุเรียนอะไรเงี้ยที่มันหนาๆแข็งๆใหญ่ๆก็ไม่ควรใส่ลงไปสามอะไรที่เป็นของมันมากๆเช่นกะทิเนยต่างๆนานาเนี่ยไม่ควรใส่ลงไปครับ
ครับ ครับ แล้วอย่างนี้ถ้านอกเหนือจากเรื่องของขยะเศษอาหารแล้วครับยังพอมีอย่างอื่นใส่เพิ่มเติมได้ไหมฮะ
อย่างลูกค้าผมก็มีบางท่านก็เอาไปใส่พวกอุจจาระแมวได้ขอให้ใช้ทรายแมวที่เป็นทรายออร์แกนิกนะฮะเช่นทรายเต้าหู้เป็นต้น
ครับผมและอุจจาระของสุนัขได้ไหมฮะ
ใส่ได้แต่ไม่แนะนำว่าให้ใส่เยอะเกินไปนะฮะถ้าเกิดมีหมาแปดตัวอาจจะเยอะเกินไปนะฮะ
ครับ พี่แจ๊คครับแล้วปริมาณล่ะครับว่าต้องใส่ปริมาณเท่าไหร่เครื่องถึงจะทำงานครับ
เครื่องนี้นะฮะสามารถใส่ได้ตลอดทั้งวันใส่ได้ตลอดเวลาเลยแต่เพียงแต่ว่าขอให้ปริมาณโดยรวมของทั้งวันเนี่ยอย่าเกินปริมาณความจุของเครื่องนะครับผมเช่นเครื่องนี้ได้
ครับ
สองจุดห้า กิโลก็อย่าใส่เกิน สองจุดห้า กิโล
อ๋อ เพราะฉะนั้นในวันหนึ่งเนี่ยเรากินกี่มื้อก็ได้ใส่ได้หมดเลยแต่ขอแค่อย่าเกินความจุของเขาอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลต่อวัน
ใช่ครับผม
ถ้าสมมติว่ากรณีไปต่างจังหวัดหลายๆวันแล้วไม่ได้มีการใส่เลยอะไรแบบนี้เราต้องทำยังไงฮะ
ไม่ต้องห่วงก็เพียงแต่เสียบปลั๊กทิ้งไว้เหมือนตู้เย็นเครื่องก็จะทำงานย่อยต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
และถ้าเขาย่อยเสร็จแล้วและไม่มีใครเติมอะไรลงไปแล้วเครื่องจะเข้าสู่ sleep mode โดยอัตโนมัติทำให้ประหยัดไฟครับผม
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของการปล่อยให้เครื่องเขาทำงานตลอดเวลาไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเป็นยังไงก็ตอบโจทย์ได้หมดเลย
ถูกต้องครับ
มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยครับ พี่แจ๊คครับแล้วอย่างนี้เราที่เราใส่เศษอาหารลงไปแบบนี้ครับปัญหาเรื่องของมดหนูแมลงสาบจิ้งจกจะมากวนใจเราไหมฮะ
เครื่องนี้นะครับผมจะไม่มีกลิ่นนะฮะแล้วก็พวกมดแมลงสาบต่างๆนานาเนี่ยจะไม่เข้าในเครื่องเลยนะครับผมและเครื่องนี้ข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาสามารถฆ่าเชื้อกำจัดกลิ่นได้มีประสิทธิภาพมากสามารถตั้งในครัวในบ้านได้เลยไม่มีกลิ่นมารบกวน
ครับ ก็คือตั้งอยู่ในบ้านในครัวได้ปกติเลยเพียงแค่ว่าลักษณะภายนอกห้ามมีเศษอาหารอยู่ข้างนอก
ครับ ในครัวได้เลยใช่ครับ ครับผมใช่ครับ
อ่าแค่นี้ก็จะสามารถหมดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นเรื่องของสัตว์กวนใจได้เลย
ถูกต้องครับผม
พี่แจ๊คครับแล้วเวลาที่เราใส่ขยะเศษอาหารลงไปอย่างเงี้ยครับต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงกลายเป็นปุ๋ยครับ
ใช้เวลาการย่อยขยะเศษอาหารเนี่ยประมาณ แปดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรย่อยง่ายก็ย่อยเร็วอะไรย่อยยากก็ย่อยช้าเหมือนกระเพาะเราเลยครับผม
ครับผมอย่างนี้แสดงว่าใช้เวลา แปดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราต้องเสียบปลั๊กไฟตลอดเวลาเลยอย่างนี้เปลืองไฟไหมฮะ
ถูกต้องครับ ค่าไฟเนี่ยโดยเฉลี่ยนะครับผมด้วยค่าไฟของปัจจุบันนี้จะอยู่ไม่เกินสองร้อยบาทต่อเดือนครับ
อืมก็คล้ายๆกับพัดลมอุตสาหกรรมตัวหนึ่งหรือว่าตู้เย็นตัวเล็กๆเครื่องหนึ่ง
เล็กๆตัวหนึ่งใช่ครับ
ก็ไม่ได้ถือว่ากินไฟมากเมื่อเทียบกับคุณภาพที่สิ่งที่ได้มา
ถูกต้องครับ
พี่แจ๊คครับแล้วอย่างนี้ปุ๋ยที่เราได้จากเจ้าเครื่องนี้ครับมีค่า เอ็น พี เค เท่าไหร่ฮะ
ค่า เอ็น พี เค เนี่ยจะมีครบเลยแต่ว่าปริมาณเนี่ยเรากำหนดไม่ได้เพราะว่า
ครับ
มันขึ้นอยู่กับประเภทของเศษอาหารของแต่ละบ้านซึ่งแต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ปุ๋ยเนี่ยจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เข้มข้นมากนะครับสามารถเอาไปใส่ผสมกับดินได้
ครับ อืม ครับ
สิบต่อหนึ่งหรือแปดต่อหนึ่งเลยเราจะได้ปุ๋ยที่เยอะมากเลยครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็คือเอาไปผสมเพิ่มเติมเพื่อให้เหมาะกับพืชผลที่เราจะนำไปใช้กับเขาด้วยเรื่องของลักษณะของปุ๋ยที่ได้หลังจากการย่อยเสร็จจะมีหน้าตาแบบไหนฮะ
จะออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยครับผม
ครับผมและนี่คือผ่านกระบวนการหมดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วขออนุญาตดูกลิ่นก็ธรรมชาติธรรมชาติไม่มีกลิ่นเรื่องของเศษอาหารหรือว่ากลิ่นคาวของอาหารอะไรที่เรากินเลยคุณผู้ชมคือกลิ่นเหมือนปุ๋ยธรรมดาทั่วไปกลิ่นเหมือนดิน
ถูกต้องครับ
ก็เป็นธรรมชาติสามารถนำไปใช้ในการดูแลพืชผักต่อไปได้ด้วย พี่แจ๊คครับแล้วพูดถึงเรื่องของการดูแลรักษาเจ้าเครื่องนี้ครับดูแลรักษายากไหมมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนเป็นประจำหรือว่าวัสดุสิ้นเปลืองอะไรพวกนี้บ้างไหมฮะ
มีแผงกรองฝุ่นนะครับผมที่สามารถล้างด้วยน้ำเปล่าได้นะฮะล้างทุกๆเดือนหรือมันสกปรกมากก่อนก็สามารถล้างน้ำได้มีหลอด ยู วี นะครับที่ต้องเปลี่ยนทุกๆปีหรือปีครึ่งหรือหลอดขาดก่อนนะครับผมอันนี้จะเป็นหน้าตาของหลอด ยู วี หลอด ยู วี เนี่ยจะเป็นหลอด ยู วี ที่ใช้ในเครื่องมือแพทย์นะครับผมเป็นสเปคแบบนั้นนะครับผมวิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากหลอด
ครับ
ยู วี เนี่ยเขาจะมีช่องให้เปลี่ยนอยู่ตรงนี้นะครับของเครื่องหรือจะเปิดด้านหลังก็ได้จะได้สะดวกยิ่งขึ้นแล้วแต่คนถนัดแต่ทางเราเนี่ย
ครับ
จะมีคู่มือและคลิปวิดีโอในการเปลี่ยนหลอด ยู วี ส่งให้ด้วยครับ
อืมเพราะฉะนั้นหายห่วงเลยถ้าใครอ่านคู่มือแล้วงงไม่เป็นไรมีคลิปวิดีโอสอนการเปลี่ยนให้เลยจะได้สามารถเปลี่ยนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย
ต้องครับผม
เอาละครับ นี่เข้าสู่คำถามข้อสุดท้ายครับ พี่แจ๊คครับ เรื่องของอายุการใช้งานของเครื่องนี้กี่ปีครับ
อายุการใช้งานนะฮะจะเหมือนกับเครื่องไฟฟ้าตู้เย็นเครื่องซักผ้าก็จะเป็น ห้า ปี สิบ ปีขึ้นไปครับ
ครับผม และเรื่องของการรับประกันล่ะครับ กี่ปีฮะ
การรับประกันเนี่ยเราจะรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับผมในปีแรกจะเป็น On-site Service ให้ในกรุงเทพและปริมณฑลครับ
มีปัญหาอะไรติดต่อเข้ามาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลให้เลย
ถูกต้องครับผม
และนี่ก็คือ สิบ คำถามครับที่หลายคนสงสัยกันนะครับว่าเจ้าเครื่อง hass นี้เหมาะกับเราหรือไม่นะครับและใครครับที่อยากจะเข้าไปดูหน้าตาว่าหน้าตาเป็นยังไง หรือลองดูข้อมูลเพิ่มเติมครับสามารถเข้าไปได้นะครับที่ SCG Home ดอท คอม ครับหรือมาชมของจริงได้เลยนะครับที่ SCG Home Experience สาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่แจ็คนะครับที่มาไขข้อข้องใจกับ สิบ คำถามถามบ่อยในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับเช่นเดียวกันครับ
ครับส่วน อี พี หน้าครับเราจะพาคุณผู้ชมครับไปพบกับเรื่องราวอะไรนั้นต้องติดตามกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ